สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมาพบกับผม Nattakron Klaewkla นะครับ ช่วงของคัมภีร์เพลงลูกทุ่ง ผมอยากจะแนะนำสบู่รวมสมุนไพรยี่ห้อดีจริงครับ ผมนะเป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ที่ผสมมะหาดแล้วก็มะขามขมิ้นมังคุดธนาคานะครับ เรียกว่ากลิ่นหอมทนนาน แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น ปรับสภาพผิวนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วท่านที่เป็นสิวเป็นฝ้า ก็ยังลบรอยกระรอยเหี่ยวย่น สิวฝ้า หรือว่าจะเป็นผื่นแล้วก็แบคทีเรียนะครับ สบู่รวมสมุนไพรดีจริงเนี่ยนะครับก็มีทั้งกล่องสีเขียวและกล่องสีเหลือง จัดจำหน่ายนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ 0898383353 0898383353 ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ มาพบกับผม Nattakron Klaewkla นะครับคัมภีร์เพลงลูกทุ่ง วันนี้ผมเสนอขายนะครับ สบู่รวมสมุนไพรดีจริง ซึ่งเป็นของผม Nattakron Klaewkla เป็นผู้ผลิตและก็จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หลายท่านที่อยากจะนำไปจำหน่ายก็ก้อนละ 45 บาทนะครับสำหรับสบู่สมุนไพรรวมสมุนไพรยี่ห้อดีจริงนั้นดีจริง ๆครับ ก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่น นอกเหนือจากนี้แล้วขาวเนียนสดใสปรับสภาพผิวนะครับผลัดเซลล์ใหม่ แล้วก็ลดสิวฝ้ากระริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ระงับกลิ่นเหงื่อป้องกันเชื้อราขจัดแบคทีเรีย และกลิ่นหอมทนนานครับ มีทั้งกล่องสีเหลืองและกล่องสีเขียว มีจำหน่ายนะครับ ตามร้านค้าร้านขายทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ขอบคุณครับ